นี่นะคะ สนิมกินผอเปิด แรงผู้หญิงนะคะ ที่เราต้องเปิดแบบนี้เพราะผอต้องการให้หีบจบที่เรา ถ้าเราไม่เปิดลักษณะนี้ คนก็ไปใช้ทำเป็นผ้าปลอมได้ ถ้าหีบหลุดจากเรา แต่ปกติผอก็เก็บรักษาไม่ให้ใครอยู่แล้ว ที่ผอเปิดผอก็เปิดให้พังอยู่แล้ว อันนี้เป็นพระที่เป็นเนื้อ สร้างสมัยรัชกาลที่ 4ซึ่งจารึกไว้อย่างชัดเจน 2404 นะคะ แล้วเป็นเนื้อที่หายากด้วยนะคะ เนี่ย อันนี้เราต้อง เรียนรู้ด้วยนะคะ ว่าพระอันไหนที่เป็นเนื้อหายากซุ้มม้วนเข้าหาตัว ถ้าพระยุคแรกๆเนี่ยมวลสารชิ้นใหญ่
อืม
อุ้ยสวยมากพิมพ์มหาจักรพรรดิ
โอ้ อืม
นะ
โอ้
2404
แล้วเป็นปกโพด้วยนะ
มีปกโพด้วยเหรอ
อืม
โอ้โหดูตา
มันก็มีหน้ามีตาด้วย
นี่นะคะ
นี่ครับมีหน้า
อันนี้ผอเปิดเมื่อกี้แต่คลิปยาวๆที่พี่เสือตัดอยู่พี่เสือถ่ายไว้ก็มีค่ะ เนี่ยผองัดให้พัง งัดด้วยมือตัวเองนะ เพื่อไม่ให้ใช้อีก อันนี้ขีบก็ใกล้หมดแล้วล่ะ ไม่เยอะแล้ว ไม่ต้องห่วงพระมีวันหมด เนี่ยดูความมีเศษตุ๊กตาวัดพระเนื้อเน่า เป็นพระพิมพ์ชุดเนื้อหายากเลยนะ เนี่ยแล้วก็ ม้วนเข้าหาตัวเลย ซุ้ม เนี่ยแต่ละองค์นะ โอ้โห สวยมากเกตเนี่ยเกตเขาเรียกว่าเกตทะลุซุ้มในลักษณะที่สอดเข้าไปด้านล่างนะ ไม่ใช่พาดนะ เสียดมนะชุดนี้เป็นเสียดม เสียดมเยอะโอ้ยปกโพ ปกโพ2404แต่ก่อนอื่นต้องเอาพระท่านขึ้นก่อนนะคะ สวยมาก มีหีบมาถ่ายไหมลูก อันนี้ใครจะว่าอย่างไรก็ช่างเขา แต่เราคนรักพระก็ต้องเก็บรักษาสิ่งของเหล่านี้ ให้สมคุณค่าแล้วก็ ถึงมือผู้ที่รู้คุณค่าให้มากที่สุดนะคะ อันนี้คือวันที่
วันที่ 7
เดือน
8ครับสิงหาคม
วันนี้วันที่ 7 เดือน 8 ปี 68 เดือนวันแม่ นะคะผอ.ยังไม่ได้พักเลยตอนนี้ทุ่มกว่าๆหรือ 2 ทุ่มแล้วหยิบมือถืออีกเครื่องมาสิ นี่นะคะ
โอ้โห
นี่นะคะ ทุ่ม 54 นาที